คุณรู้ไหมคะ ความสุขจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินมากแค่ไหน หรือเรามีอะไรอยู่รอบตัว แต่ความสุขเกิดขึ้นได้จากใจของเราเอง ทุกเช้าที่คุณตื่น ลองยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก แล้วพูดว่า วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความสุขไม่จำเป็นต้องรอสิ่งใหญ่โต แค่ได้ฟังเพลงที่ชอบ หายใจเข้าลึกๆ หรือได้เห็นรอยยิ้มของใครบางคน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็เติมพลังให้หัวใจเราได้แล้ว เมื่อเราเริ่มต้นแต่ละวันด้วยการเลือกความสุข เราจะส่งคลื่นพลังงานเชิงบวกออกไป และจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในรูปแบบของโอกาส ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ และยิ่งคุณเลือกโฟกัสกับความสุขเล็กๆ ทุกวัน จักรวาลก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ กลับคืนมาให้คุณเสมอ จำไว้นะคะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหา แต่คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นได้ ณ ตอนนี้เลย พิมพ์คำว่าความสุข ถ้าคุณพร้อมเลือกความสุขในทุกๆวันของชีวิตคุณ